สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูวิธีการอัดจระบีหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนก็ตามครับ ที่ เป็นเครื่องตัดหญ้านะ หัวเกียร์เนี่ยมันจะมีน็อตตัวหนึ่งครับที่อยู่ตรงบริเวณชุดเกียร์ตรงนี้ครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมครับให้เราขันออกครับ เวลาเราเปลี่ยนใหม่หรือ เราใช้งานไปเนี่ยเราควรจะ ตรวจเช็คนะครับโดยการอัดจระบี บำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอครับการอัดจระบีนั้นเขาทำกันอย่างไร ให้เรานำจระบีใส่กับถุงเล็กๆแบบนี้ ถุงเล็กๆครับใส่เข้าไปหลังจากนั้นก็เจาะรูตรงบริเวณ ปลายตรงนี้ครับ แล้วก็บีบเข้าไปครับ เราใส่นิดเดียวก็พอนะไม่ต้องใส่เยอะครับใส่นิดเดียวก็พอครับ ถ้าหากเราใส่จนล้นเกินไปมันก็เหมือนกับ เฟืองมันวิ่งอยู่บน แปลเป็นง่ายๆก็คือเหมือนกับเราวิ่งในน้ำลึกนะเพื่อนๆ ถ้าหากเราใส่จระบีเยอะเฟือง มันก็จะวิ่งหนืดขึ้นวิ่งช้าขึ้นนะครับ นะเราวิ่งที่น้ำลึกก็เหมือนกันมันก็จะวิ่งช้าวิ่งหนืด พอเรา วิ่งในระดับน้ำที่พอดีนะครับเราก็จะวิ่งได้เร็ววิ่งได้คล่องตัวจระบีก็เหมือนกันถ้าหากใส่ในระดับที่พอดี เฟืองมันก็จะอยู่ใน การใช้งานที่แบบคล่องตัว เราก็ใส่เข้าไปครับบีบเข้าไปเลยครับ มันก็จะบีบเข้าไปเรื่อยๆครับ นี่ครับบีบอัดเข้าไปเรื่อยครับ เชือบ ทำแบบนี้นะฮะมันก็จะอัดง่ายครับจระบีของเราครับ เชือบเรียบร้อยครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ใส่ประมาณนี้ก็พอครับหรือใครจะใส่ เยอะกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้ครับแต่ว่าอย่าใส่เยอะนะฮะ หลังจากที่ บีบจระบีเสร็จเราก็ต้องเนี่ยครับ ขันเข้าไป ในระหว่างที่เราใช้งานการบำรุงรักษาควรบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอครับ ยิ่งใช้งานบ่อยนะเราต้องบำรุงรักษาบ่อยครั้งนะฮะยิ่งอัด จระบีบ่อยครั้ง สมมุติ1อาทิตย์เนี่ยเราตัดทุกวันเลย เราก็เอาสักอาทิตย์ละครั้งก็พอนะหรือถ้าหากตัดทั้งวี่ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลยเนี่ย2วันต่อ1ครั้งครับสำหรับการ อัดจระบีนะฮะ อัดไม่ได้อัดเยอะนะครับอัดนิดเดียวก็พอนะ ครับ ล็อกให้แน่นแค่นี้เองครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีเนี้ย นะครับมีประมาณนี้ครับ การอัดจระบีส่วนหลายคนเนี่ยไม่รู้ครับหรือรู้แต่ว่า ขี้เกียจเอาง่ายๆขี้เกียจมันก็ทำให้หัวเกียร์เนี่ยมันพังเร็วครับชุดเฟืองเนี่ยมันพังเร็ว